พี่เบนวันนี้เป็นไงบ้างหยุดนานป่ะ
ผมหยุดไปนานไปหน่อย
อ๋อ
ร่างกายไม่ไม่ยังอืดยืดยาดเยอะเลย
อืม
ครับผมว่า
อืม
มันต้องต่อเนื่องกว่านี้
ครับผมครับผม
ครับครับ
ก็เด็กหยุดหยุดไปนานก็เลยทำให้แบบมันอืด
ครับหยุดไปนานแล้วก็ดูแล้วเรื่องออกอาวุธมันยังอืดอาดแล้วไม่ประติดประต่อ
อ๋อ
มันไม่คล่องแคล่วเหมือนเดิม
ครับครับผม
ครับครับแต่ว่า
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันยังไงอ่ะ คือน้ำหนักตัวเวทเนี่ยมันมันเสียเปรียบเสียเปรียบเขา
เวทนี้มันเสียเปรียบเลยนะ
มวยเนี่ยเราต้องต่อยไม่เกินร้อยยี่ห้า
อ๋อนี่นี่ชกร้อยยี่สิบหกอืม
แต่ไม่เป็นไร ยี่หกครับ แล้วมาขอปอนด์หนึ่งแล้วโอเคไม่เป็นไร
ครับผมเอ่อสักกี่ไฟต์น้องจะอยู่ตัวคิดว่า
เดี๋ยวดูดูไฟต์หน้า ผมว่าน่าจะต้องต้องต้องให้ต่อเนื่องวันนี้ เพราะว่าน้องเขาสามเดือนต่อยครั้งหนึ่งสองสามเดือนต่อยครั้งมันก็
ครับครับ เอ๊ะสาเหตุทำไมถึงไปถึงถึงถึงเอ่อ
เขาเจ็บเขาเจ็บเขาบาดเจ็บวันนั้นมีซ้อมๆแล้วมีเจ็บมีอะไรผมก็เลยต้องขยับเลื่อน
อ๋อเขาเจ็บ อืมอืม อ๋อครับผมครับผมอ้าวอ้าว
ครับครับ ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่เบน
ก็
เป็นไงบ้างร่างกายร่างกายตอนนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร่างกายก็
ร้อน
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ร่างกายร่างกายประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
ขอสักกี่ไฟต์ร่างกายถึงจะเข้าที่เข้าทาง
ไว้หน้าเนี่ยครับ
ไฟต์หน้านี่เข้าที่เข้าทางนะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่เบนบอกว่า หยุดไปหยุดไปนานเลยทำให้อืดเจ็บเจ็บตอนนี้อาการเจ็บอะไรพวกนี้หายหายดียัง
ใช่ครับ มันก็หายดีแล้วครับ
เออไฟต์นี้เป็นไงบ้างไฟต์นี้มัน
มัน
มันมันมันยังอะไรแก้ๆกังๆอย่างนี้บ้างวันนี้
มันคิดไม่ออกกันจุกจิกครับมัน
อ๋อ
เดี๋ยว
คือมันมันเกิดจากสาเหตุเกิดจากหยุดไปนานด้วยใช่ไหม
ก็ถ้าอยู่เป็นนาน มันอืดๆหน่อยครับ
อ๋อเอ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 อ
เห็นนะเป็นพูดถึงเรื่องน้ำหนักเมื่อกี้เขาบอกว่าเราน่าจะไม่ต่อยเกินร้อยยี่ห้าเรามีความคิดเห็นยังไงครับน้อง
อะไรนะครับ
เราน่าจะไม่ต่อยเกินร้อยยี่ห้าเรามีความคิดเห็นยังไงครับ น้ำหนักของเรามีมีผลไหมวันนี้มันขยับขึ้นมาปอนด์หนึ่งอ่ะ
มีครับอ่ะ มีผลนิดหน่อยครับ แต่ก็
อันนี้ก็จับใครเนี่ย
มัน ปกติผมต่อยร้อยร้อยยี่ห้า
อ๋อปกติต่อย
และน้ำหนักดีสุด
ต่อยร้อยยี่สิบห้า
อ๋อ
อืมอืมวันนี้วันนี้เราที่แพ้นี่นอกจากหยุดไปนานแล้วเอ่ออาวุธอะไรพวกนี้เป็นไงบ้าง
อาวุธ
เออ
อืดอืดไปหน่อยครับ
หยุดไปหน่อย อืมเหมือนกับว่าคิดคิดจะทำแต่ทำไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
จุกจิกไปด้วยครับคู่ต่อยก็จุกจิกดีครับ
อ๋อครับผมหมดไหม
ไม่ไม่มันหมดไหมไม่หมดครับ
วันนี้วันนี้ไม่หมดเหรอ
ต่อยกับคนอื่นเหนื่อยกว่านี้เยอะครับ
อืม อ๋อ
แต่ว่ามันจุกจิกมันออกไม่ได้ครับ
อ่าอ่าเอาเอาเอางี้ถ้าถ้าร่างกายจะเข้าเที่ยวทางเนี่ยสักสักสักกี่ไฟต์เราอยากจะแก้มือกับกับจานยุทธ
ได้ตอนไหนเลยก็ได้เลยครับ
อ๋อเอาเอาไม่น่าก็แก้มือได้เลยใช่ไหม
ไฟหน้าก็ได้ครับแต่ว่าไฟหน้าต่อยวันก่อนครับ
อ๋อ อ๋อไต้หวันก่อนเอ้าวันวันแชมเปี้ยนชิพเลย
ครับ ใช่ครับ
อืมไปพี่
เดี๋ยวต่อยวันเสร็จได้เจอกันครับ
อ๋อได้เลยเนาะอ๋อโอเคฮะเอาพี่ทองฝากแฟนแฟนมวยติดตามหน่อยน้องไม่เป็นไรวันนี้เต็มเหนียวแล้วเออ
ครับ ขอโทษแฟนมวยนะครับไฟต์นี้ที่ทำให้ผิดหวังไฟต์หน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ ไม่ยอมนะครับ
อ่ะ เอาละครับผมอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องนะครับผมแม่หยุดหยุดไปนานเลยอืดไปอ่ะ
อ๋อพี่